ย้อนเวลากลับไปช่วงเอโดะเด็กๆญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงแมลงอยู่ชนิดหนึ่งนั่นก็คือด้วง และในยุคโชวะก็ฮิตกันมากขึ้นเพราะมีการแข่งขันด้วงเกิดขึ้น วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปซื้อด้วงกันมีทั้งสายเท่สายโหดหรืออาจจะต้องเลี้ยงกันตั้งแต่หนอนเลยหรือเปล่าไปดูกัน
โอ้ยท็อปเขาตัวใหญ่มากนะ
ใช่
โอ้
คุณฟาร์มตัวใหญ่มากอย่าเผลอเอานิ้วเข้าไปใส่ไว้กันนะโดนหนีบเลยนะ
เป็นกับกล้ามปู
ใช่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาด้วงกันว่าแต่แถวนี้มีด้วงไหม
ด้วงสาคูที่ตลาดไงกินปะ
ไม่กินไม่กินกินแต่สาคูอ่ะได้ไหม
ไม่กินด้วง
ไม่กินด้วง คือคลิปเนี้ยเกิดจากท็อปไปดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งมาคือท็อปอะเห็นในการ์ตูนอะเขาจะเป็นเด็กญี่ปุ่นทุกคนเขาเหมือนเขาจะมีกิจกรรมกับเพื่อนๆออกไปเขาจะถืออันหนึ่งไหมเขาเรียกว่าสวิงปะแล้วเขาก็จับด้วงมาคือเหมือนช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่นอะเด็กๆเขาก็จะออกไปจับด้วง เออจับแบบนี้แต่ว่าอันนี้ด้วงดุอันเนี้ยดุเอ้ย นั่นแหละคือจุดกำเนิดของคลิปนี้คือท็อปไปดูคนที่เขาเลี้ยงด้วงจริงๆคือด้วงเป็นสัตว์ที่เท่มาก และคนที่เขาเลี้ยงด้วงเขาจะต้องมีความอดทนอย่างมากเลยเพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่โอ้โหกว่าจะได้เห็นด้วงที่สวยงามจะต้องอดทนรอคอยนานมากกว่าจะเป็นด้วงอ่ะเขาใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะทุกคนก็คือระยะหนอนนานมากและก็เป็นด้วงแค่ไม่กี่เดือนเองอ่ะ นี่หนอนด้วงบางสายพันธุ์เขาตัวใหญ่มากเลยนะยังกระสับประหลาดใหญ่มากอันนี้เป็นคลิปที่เขาเลี้ยงด้วงกว่างสามเขาตั้งแต่ยังเป็นหนอนเขาเลี้ยงมาได้ หกถึงเจ็ด เดือนเจ้าหนอนก็เข้าสู่ระยะขาตายตอนนี้ก็จะไม่กินอะไรแล้ว ดูสิทุกคนนิ่งเลยอ้าวไม่นิ่งนี่นะ พอเข้าช่วงขาตายที่น้องไม่ยอมกินอะไรเนี่ยเพราะว่าน้องกำลังเตรียมตัวเป็นปูป้าหรือดักแด้นั่นเอง โหและนี่ก็คือระยะดักแด้ตัวใหญ่เต็มมือมากเห็นก็รู้แล้วว่าน้องมีสามเขาตามชื่อน้องเลยด้วงกว่างสามเขาและก็ยังใส่ก้นดุกดิกดุกดิกด้วยนะเห็นไหมและแล้วระยะสุดท้ายน้องก็ออกมาเป็นด้วงทุกคนดูสิพี่ครับพี่ครับหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยครับว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยคราบยังติดหัวอยู่เลยทุกคนและนี่ก็คือร่างสุดท้ายของน้อง และตอนเขาโตเป็นด้วงอ่ะเขาเห็นเขาเลี้ยงไม่ยากนะเขาให้ปีโป้กินใช่ไหมประวันให้ปีโป้กินเนาะ ไอ้ไม่ต้องมาเป็นหมอฟันตอนนี้จ้ะแต่ไม่รู้ไงว่าเลี้ยงง่ายจริงอย่างที่เห็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปร้านด้วงกันเราจะไปร้านด้วงกันท็อปจะนั่งรถไปส่วนประวานบินไปเพราะประวานมีปีกประวานน่าจะถึงก่อนนะ
โอเคไหม
โอเค ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางนี้
ไปทางนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายขวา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 ซ้าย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 ขวาขวาก็จะถึงเลยจริง
อืม
ถึงจตุจักรแล้วท็อปรู้มาว่าร้านด้วงเขามีในจตุจักรสองร้านร้านหนึ่งอ่ะอยู่ใน เจ เจ มอ อีกร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้โซนดีเท่าที่รู้อ่ะมีสองร้านนะทุกคนถ้ามีร้านอื่นอีกขออภัยด้วยนะครับผมท็อปรู้จักแค่สองร้านใช่ เขาบอกว่าร้านข้างนอกชื่อว่าร้านอินเซกต้าอยู่จตุจักรโซนดีซอยสิบเอ็ดก็คือซอยนี้แหละ แต่ท็อปยังหาไม่เจอ
นี่ก็ซอยสิบเอ็ดเหมือนกัน
เหมือนกัน ใช่ก็ต้องเดินแต่ข้างหน้ามันร้านมันปิดๆนะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ๊ะ <laughs> ไม่มีแล้วมั้งข้างหน้า
ไม่มีแล้ว ผมว่าผมต้องโทรถามแล้วแหละเพราะว่าผมหลงอ่ะ อ๋อมันต้องเดินมาให้สุดนี่ถ้าเอาจริงๆนะถ้าเราเดินมาตั้งแต่ต้นๆอ่ะตรงหายเจเจมออ่ะมันทะลุออกมามันจะอยู่ต้นๆแต่ท็อปมาเดินมาจากฝั่งนู้นไงจากห้างมิกซ์
แล้วแล้วแล้วตรงเนี้ยมันปิดหมดเลยเราก็คิดว่าไม่มีร้านแล้ว
ใช่แล้วก็คิดว่าปิดหมดแล้วนี่ร้านนี้อุ้ยจริงๆร้านเขาไม่ได้มีแค่ด้วงนี่นาเขามีไอโซพอดด้วยปาล์มด้วงอยู่นี่
หรือไม่มีด้วง
มีมี อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยว้าวนี่คือแก๊งด้วงทุกคน
ไม่แล้วลองมองไปข้างล่างนิดนึงตกใจเลยนะครับ
ทำไมอ่ะตุ๊กแก อยู่ตรงนี้ตกใจ กลมกลืนกับไม้มากเลยอ่ะเข้าไปขอข้อมูลพี่เขาดีกว่าเพราะว่าเขาไม่มีความรู้อะไรเลยทุกคนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับคือท็อปอ่ะสนใจอยากเลี้ยงด้วงครับ
สวัสดีครับ ครับผม
แต่ทีนี้คือเขาไม่มีความรู้เลย คือด้วงเขาต้องกินอะไรยังไงบ้างครับ
เขาเลี้ยงกันตั้งแต่เป็นตัวหนอนไหมครับหรือว่า
ใช่เขาเลี้ยงตั้งแต่แบบไซส์หนอนเลยไหม
อ่าแล้วแต่คนครับบางบางบางคนก็สนใจตั้งแต่เป็นตัวหนอนเด็กๆเนี้ยส่วนใหญ่ผู้ปกครองอ่ะ
อ่า อืม ครับ
ถ้าเริ่มสนใจก็จะให้เลี้ยงตั้งแต่เป็นตัวหนอน
อ๋อคือเราไม่
ครับบางคนบางคนก็เลี้ยงเป็นตัวเต็มวัยแล้วไปเพาะหนอนเองก็ได้
โอ้
น่าสนใจสุดแต่เขาเคยแบบเคยหาข้อมูลมาเหมือนระยะหนอนเขาจะแบบนานมากเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับขั้นต่ำประมาณสี่ถึงห้าเดือนสี่ถึงห้าเดือน
เลี้ยงหนอนกันไปยาวๆเลย
นี่คือ ถ้าสี่ห้าเดือนแล้วเขาเป็นด้วงนานแค่ไหนครับ
แล้วแต่ชนิดครับถ้าสี่ห้าเดือนอย่างที่ว่ามันเป็นชนิดที่เป็นด้วงประมาณได้สักประมาณหนึ่งปี
ครับ
โอ้ก็
เจอเจอ
อืมก็นานอยู่นะ
นานอยู่นะ
ใช่ครับชนิดนั้นจะเจอในกรุงเทพด้วยเรียกว่าด้วงครีมร่องเก่าแต่ตอนนี้ผมไม่มี
อืม
อ่าโอเคครับ
อ๋อ ด้วงมันมีหลายพันธุ์ไงท็อปมันไม่เหมือน่กัน
ใช
ใช่
แต่จริงๆอ่ะเขาก็แยกไม่ออกนะ
หลักๆด้วงที่นิยมเลี้ยงนะครับ จะเป็นสามชนิด
อืม
ก็คืออันนี้เป็นด้วงกว่างอันนี้เป็นกว่างชนตอนนี้ที่บ้านเราเพาะได้ตลอดทั้งปีแล้ว
เราเราสามารถจับเขาได้ไหมครับปกติเขาจะแบบเข่าเขาจะงัดท็อปไหม
ได้ครับได้ อุ้ยไม่ครับไม่
อุ้ย
เฮ้ยนี่คือเสียงอะไรครับ
ใช่เขาขู่ครับเขาขู่
เสียงเขาเหรอ
โอ้เขาขู่ อุ้ยเขาขู่ท็อปด้วย
เมื่อก่อนชนิดนี้ต้องจะเจอเฉพาะปลายฝนต้นหนาวแต่ตอนนี้เขาเพาะเลี้ยงกันทั้งปี
อ๋อ อ่
อ๋อ
มีทั้งปี
าถ้าเราไปจับตรงนี้เขาก็จะ
เขาไม่กัดใช่ไหมครับปกติ
อุ้ย
เขาก็จะสู้ครับ
พี่เห็นเขาจะหนีบพี่หรือเปล่า
อ่า
อ้า
ดูจังหวะอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเอียงตัวสู้เข้าหา
โอ้
ถ้าถ้าเป็นทางภาคเหนือครับที่เขาเพาะเลี้ยงกันทั้งปีเพราะว่าเขาเขาจะไว้เอ่อชนเล่นกัน
ครับ อ๋อ
อย่างนี้เวลาเราเอามือเข้าไปมีสิทธิ์โดนหนีบอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับ
ก็คือถ้าเราใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะแง้มเราเลยใช่ไหม อันนี้คือเขาอะไรนะครับที่เขาเรียก
นี้ อันนี้เป็นกว่างชนครับเป็นด้วงกว่าง
อ๋อเป็นด้วงกว่าง
ด้วงกว่างจะเป็นลักษณะมีเขาแบบนี้ข้างข้างบนข้างล่าง
อ๋อคำว่าด้วงกว่างก็คือเขาแบบ
อ๋อ
ใช่
นี้ครับ
กวางอ่ะกวางนั่นเอง
กวาง
กวาง
ใช่ครับมันมันเพี้ยนมาจาก เออเป็นภาษาเหนือครับ
อ๋อ
เขาจะเรียกกวาง
โอเค อ๋อภาษาเหนือเขาจะเรียกกวาง
ใช่
ก็จะเป็นเหมือนครีมข้างบนข้างล่างเงี้ยมีบ
ที่นิยมอีกชนิดหนึ่งจะเป็นด้วงครีม
อ่า
เนี่ยครับจะเป็นปากเหมือนปากครีม
อืมเป็นครีมเลย อันนี้พาน้องเข้าก่อน
เป็นด้วงดอกไม้ครับ
โอ้ยด้วงดอกไม้
อันนี้อะไรนะครับ
ด้วงดอกไม้ครับจะเป็นด้วงที่หากินกลางวันเขาจะกินน้ำหวานจากช่อดอกไม้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เด็กชอบครับ
อุ้ยทำไมเขาเขาเป็นแบบนี้ครับ
คาบุโตะมูชิครับกวางญี่ปุ่น
อุ้ย
อ๋อ
คาบุโตะ
แต่ของไทยก็มีนะมันชื่อกวางญี่ปุ่นก็จริงเพราะว่ามันเจอที่ญี่ปุ่นก่อนครับ
อืม
แต่ของไทยก็มีของไทยจะเป็นตัวสีดำแบบนี้มันเป็นรูปทรงที่ เอาไปทำในชุดซามูไรอะครับ
เออ
สีด้วงทับด้วง
โหนี่ไงเขาจะเอาเขาแบบนี้มางัดเราใช่ไหม ปึ๊บนี่อันนี้เขาจะค่อนข้าง active แต่ท็อปชอบนะเขาเขาดูเท่มากเลยอะมาพร้อมงัดอย่างเดียวแล้วเขาบอกเขาจะมาสู้ปาล์มแล้วไปดูญี่ปุ่นแล้วขอมาดูของไทยบ้างอันนี้กวางสามเขานี่ทำไมตัวใหญ่จังเลยครับอันนี้
อันนี้เป็นฟอร์มสั้นนะครับตัวเล็ก
อ๋ออันนี้คือตัวเล็กเหรอครับ
ใช่ครับระยะที่เขาเป็นตัวอ่อนเนี่ย
อืม
ถ้าระยะสั้นกินมาน้อย
ครับ
สภาพแวดล้อมไม่สมบูรณ์เขาก็จะออกมาเป็นเขาสั้น
อ๋อขึ้นอยู่กับการกินด้วย
แต่ฟอร์มเต็มจริงๆของชนิดนี้เขาคือแบบนี้ครับ
คือถ้าได้ตัวเต็มฟอร์มคือมันสวยมากทุกคนดูดิ นี่ถ้าสภาพหนอนดีนี่เขาก็จากไซส์นี้เขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะนี่คือฟอร์มที่สวยมากใช่แล้วดูลักษณะเขาคือมันแบบมันดูแบบสมมาตรมากเลยอะสามอันเป็นแง่งขึ้นมาเลยอะทุกคนแต่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม
ใหญ่ต่างกันเยอะเลย ถ้าคุณท็อปจะเลี้ยงแมลงเขาต้องฝึกสตาฟแบบนี้แล้วแหละ
เอ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าพอครบอายุขัยเขาก็จะสตาฟเก็บกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นสะสมเลย
โอ้ คุณป้าเดี๋ยวผมจะขอแอบดูระยะหนอนคือผมอยากรู้ที่เป็นไซส์หนอน
อันนี้คือ เวลาเลี้ยงหนอนเขาเลี้ยงในดินกัน
โอ้
ใช่ครับ
ยใหญ่จังอันนี้คืออายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่หญิงพอจะรู้ไหม
อันนี้ ปีกว่าแล้วครับมันเป็นหนอนด้วงกว่างช้างมาซึ่งชนิดเนี้ยระยะหนอนสามปีสามปี
สามปีเดี๋ยวอีกสามปีเราจะมาขอพี่หินดูว่ามันจะเป็นยังไง
สามปี
อ่าอันนี้เขาก็จะมุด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 ลงไป เขามีขนขนด้วยบาม
มีครับมี
และเขาก็มีตัวอะไรไม่รู้
อันนี้ครับที่เห็นเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยข้างๆเนี่ยคือรูหายใจของตัวอ่อนครับ
อยู่ตรงตัวเขา ครับ อ่า
อ๋อนี่รู้นึกว่าลายนั่นน่ะ
ใช่
จมูกจมูกเขาเองนี่
จมูกใช่จมูก
หรือมีคนที่เขาเลี้ยงตั้งแต่ไข่ไหมครับ
ส่วนมากไข่เราจะจะไม่เคลื่อนย้ายครับถ้า
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเขาจะไปเพาะก็คือเอาไปตั้งแต่ตัวเต็มใบแล้วไปเพาะเอง
อ
อ๋อ
ื ม
ในกล่องอันนี้ก็คือ
เริ่มต้น
เริ่มต้นนี่คือเอาด้วงอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกว่างชนครับ
กวาง
กวาง
ด้วง
ชน
ชน
ด้วงธรรมดาบ้านเราเลยแต่ว่ามันเป็นตัวเพาะ
บ้าของ
อืม
อืมอันนี้เขาเพาะกันหลักๆเพื่ออะไรมั่งครับ
เอ่อทาง
ความสวยงามหรือว่า
สวยงามภาคเหนือเขาเป็นกีฬาการละเล่นชนกวางกัน
อ่าเป็นการละเล่นกันด้วย
อ๋อ
ขอเช็คให้หน่อย
ไม่ให้จับหรอก
นี่เราเป็นเพื่อนกัน จริงๆร้านพี่เห็นอะมาดูด้วงก็ได้ทุกคนช่วงไหนพีค
แล้วมีมีหลายอย่างนะไม่ใช่มีแค่ด้วงนะ
เออจริงๆมีใช่มีหลายอย่างเลยมีงูมีอะไรอย่างงี้ด้วยมีแมงป่องด้วยนะทุกคนอย่างถ้าสมมติว่ามาช่วงไหนถึงแบบด้วงจะแบบเยอะๆเลยครับพี่
เอ่อประมาณพอเริ่มฝนก็จะเริ่มด้วงออกเยอะแล้วครับพวก
ที่ร้าน อ๋อ
ถ้าหลายคนเคยรู้จักพวกกว่างห้าเขาอ่ะ
หวังห้าเขา
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณปลายเดือนสิงหา
อืมแต่จริง
ตอนนั้นจะเยอะมาก
แต่จริงๆก็คือร้านพี่หินก็คือมีด้วงตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมก็คือเรามาเลือกดูได้เลยนะเต็มเลย ร้านพี่เขาหายากนิดนึงนะแต่ถ้าสมมุติว่าเดินมาก็คืออยู่ตรงข้ามร้าน ขายอุปกรณ์ปลาจริงๆถ้าเดินมาจากตรงนี้มันไม่ยากหรอกมันถัดมาแค่สี่ห้าล็อกก็จะเจอแล้วเนี่ยร้านอินเซกต้าแล้วทุกคนนี่ป้ายสีดำๆนี้เลยชื่อร้านนี่ ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วอ่ะเด็กๆเลี้ยงเยอะนะเพราะว่าพ่อแม่เขาอยากให้ให้ให้น้องออกจากมือถือไงก็ให้น้องเลี้ยงหนอนพอเลี้ยงหนอนปุ๊บปาไปเลยนั่นนะปาแปดเดือนจริงๆอะท็อปอยากอยากเลี้ยงตั้งแต่หนอนจริงๆนะแต่ว่าในร้านไม่มีหนอนนะ
มีตัวนั้นไงเริ่ม
คือท็อป ไม่ได้อะนะสามปีสามปีท็อปยังไม่มีความพยายามท็อปอยากเริ่มต้นตั้งแต่แบบเล็กๆก่อนไงอยากเริ่มต้นแบบตั้งแต่ระยะเวลาประมาณแต่จริงๆอะแค่สั้นสุดมันก็เจ็ดแปดเดือนแล้วนะปามันก็นานอยู่นะ
รอสาม
ป้าเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งอยู่ในห้างนะทุกคนแต่ท็อปคิดว่าถ้ามีตัวอ่อน
ทางนู้น
เอาเหรอ
นี่มันคนละห้าง
มันอยู่ ท็อปมั่วไม่ต้องเดินเยอะ
มันอยู่เจเจมอ
ใช่อยู่เจเจมอเดี๋ยวไปอีกห้างหนึ่งถ้าสมมติว่ามีตัวอ่อนท็อปอยากเลี้ยงนะท็อปอยากเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆอะทุกคนตัวอ่อนจนกลายเป็นด้วง ระหว่างเดินไปมีใครมาเนี่ยมีดาราดูดิ ตอนแรกท็อปคิดว่าเป็นน้องหมาแต่ไม่ใช่เป็นน้องแพะ
คนนี้ท้องแน่ๆมีเบบีแน่ๆ
ใช่ไหมดูดิท้องโยเลยแต่โยข้างนะปาล์ม อีกร้านหนึ่งอยู่ในตึก เจ เจ มอ นะทุกคนอยู่ใกล้ๆ food court ชื่อว่าร้าน Beetle C เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเพราะว่า ท็อปก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าร้านมันอยู่ตรงไหน นี่เข้าห้าง เจ เจ มอ ด้านซ้ายเนี่ยอุ้ยคุณปาล์มเอาจาบ้าตัวใหญ่มากดูดิน้องยืนแบบขวางซอยมากอะ ร้านนี้เขาอยู่ในห้างสำหรับใครที่ร้อนเพราะว่าในนี้มีแอร์เย็นสบายเลยแต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวอะปาล์มก็ไม่ได้ร้อนเลยนะเนี่ยในนี้มีร้านด้วงจริงๆหรอ
นั่นดีดูรอบๆดีครับ
ร้านขายแว่นร้านขายเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับไฟเฟยจะมีร้านขายด้วงเหรอ เฮ้ยนั่นไงเดินยังไม่ทันพูดอะไรเลยเนี่ยขึ้นมาชั้นสองก็เจอเลยทุกคน
อ๋อร้านแดง
อยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเป็น food court อยู่เส้นเดียวกับ food court เลยร้านแดงๆนี้ ถึงแล้วทุกคนชื่อร้าน Beetle Z นะเมื่อกี้เขาอ่านผิดเขาไปอ่านเป็น Beetle C นี่ทุกคนอันนี้คือตู้ด้วงทำไมเขาต้องอยู่ในตู้เหมือนตู้เย็นอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นตู้คุมอุณหภูมิได้ ยี่สิบ องศาครับ
อ่านี่ไงนี่ไงคุณอุณหภูมิยี่สิบองศาก็คือเรา control อุณหภูมิไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับแบบ
คือด้วงปกติมันจะอยู่ในธรรมชาติจะอยู่บนภูเขาสูงครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าร้อนเนี่ยจะอายุสั้น
อ๋อ
สมมุติว่าบางตัวเลี้ยงได้สี่ปีอย่างเงี้ยอาจจะเหลือปีเดียว
ครับ อ่า
แต่ถ้าแบบว่าเย็นอย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ได้สี่ปีเต็ม
โอ
แต่ถ้าเราเอาไปเลี้ยง
้
รับไปเลี้ยงเนี่ยอาจจะประมาณสองปี
อ๋ออย่างนี้คือเหมือนการควบคุมอุณหภูมิก็จะช่วยยืดอายุเวลาของเขาไปด้วยเออมันเหมาะสมก็คือเป็น
มันเหมาะสมไง
condition ที่แบบสมบูรณ์แล้วอะถ้าสำหรับท็อปท็อปเป็นมือใหม่มากเลยกับการเลี้ยงด้วงถ้าจะอยากให้ช่วยแนะนำเออยังไม่เคยมีด้วงสักตัวคือควรจะเริ่มจากด้วงแบบไหนครับ
ยังไม่เคยมีด้วงสักตัว
ผมแนะนำที่ชอบก่อน
อ๋อเราเลือกจากที่ชอบได้เลย
แล้ว ใช่เราเลือกที่เราชอบแล้วเราค่อยมาดู budget
อ่าโอเคถ้าสมมติเลี้ยงตั้งแต่แบบตั้งแต่เป็นหนอนหรือยากไหมครับ
เลี้ยงเย็นๆด้วงหนอนจะตัวใหญ่แล้วออกมาเป็นตัวเต็มวัยตัวใหญ่
อ๋อ
เวลาแข่งกันนะครับ
ครับ
แข่งกันเลี้ยงหนอนให้เป็นตัวใหญ่
อ๋อ
ด้วงมันราคามันอยู่ที่ไซส์ครับสมมุติว่าคาบุโตะเจ็ดสิบมิล
ครับ
อาจจะสักพันสองพันแต่ถ้าเราเลี้ยงได้สักเก้าสิบมิลอาจจะขายได้เป็นหมื่นขายได้เป็นหมื่นอย่างเงี้ย
โอ้คนละราคากันเลยอ่ะร้านพี่เขาน่ารักมากเลยอันนี้คือที่อยู่ในกระปุกอันนี้คืออะไรนะครับพี่
เป็นหนอนญี่ปุ่นครับ
เป็นหนอนใช่ไหมครับก็คือเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์หนอนใช่ไหม
โอ้
ครับ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ออกมาเดือนเก้าก็ สิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสามเดือน
สามเดือนแล้วท็อปถ้าสมมติว่าท็อปเอาไปไซส์นี้ท็อปต้องเลี้ยงอีกกี่เดือนครับกว่าเขาจะออกมาเป็นด้วง
ประมาณหกเดือนครับ
ท็อปต้องเลี้ยงอีกครึ่งปีตอนเป็นหนอน ถ้าสมมติว่าระยะเนี้ยเราจะต้องให้อะไรเขาทานครับปกติแล้ว
ใช้เป็นไม้ผุหมักประมาณปีหนึ่งต้องหมักไม้ผุไว้ปีหนึ่ง
ไม้ผูก อ่ะ
ครับแต่แต่ถ้า รับไปเรามีทำสำเร็จไว้ให้แล้ว
อ๋อเขามีทำสำเร็จอะโอ้โหไม่งั้นท็อปต้องไปเตรียมไม้ผูกก่อนปีหนึ่งท็อปถึงจะมาเลี้ยงน้องได้นะทุกคนแล้วก็เลี้ยงน้องอีกหกเดือนก็กลายเป็นปีหกเดือนท็อปยังไม่เห็นด้วงเลย
ครับ แต่ที่เห็นเป็นเม็ดๆนี่คือที่เขาขับถ่ายออกมาครับ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออึเขาเหรอ
อ๋ออันนี้อึเขาเหรอครับ
ใช่ครับ
อุ้ยท็อปเพิ่งรู้
ถ้าเป็นอาหารก็เป็นอันนี้เป็นไม้ผุ
อ๋อเป็นแบบนี้มาก่อน
อ่า
แล้วพอเขาอยู่เขาก็อึเป็นแบบนี้
ใช่อย่างเงี้ยถ้าเราอึเขาเอาไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับสมมติว่าเราเล่นต้นไม้ผมก็เล่นต้นไม้เหมือนกันเอาไปทำเป็นปุ๋ยแทนปุ๋ยไส้เดือนได้ครับ
ครับ อ่า โอ้
ไนโตรเจนค่อนข้างเยอะ
ดีเลยแต่อันนี้ปุ๋ย
อ๋อมีค่าไนโตรเจนสูง
ใช่แต่อันนี้ปุ๋ยหนอนด้วงเออ
มูลค่าสูงนะ
ใช่มูลค่าสูงนะ
<laughs> แล้วที่จับอยู่นี่คือด้วงอะไรอะครับ
อันนี้คือด้วงนี่
อ๋อมีป้ายอยู่
คาบุโตะ
ครูอะไรนะครับเขาชื่อว่าอะไรนะ
คาบุโตะครับ
คาบูโตะอ๋อ
คาบุโตะด้วงญี่ปุ่นไง
นี่ไงที่เป็นเขาแบบนี้แบบเท่ๆร้านพี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะคือมีป้ายมีอะไรเรียบร้อยเลยก็คืออันนี้คือหนอนของน้องคาบูโตะตัวนี้ก็คือ
แต่อันนี้คือถามพี่เขามาแล้วพี่เขาบอกมันคือราคาของโตเต็มวัย
อ๋อเหรอนี่โตเต็มวัยแล้วถ้าสมมติว่าราคาตัวหนอนนี่เท่าไหร่ครับ
นี่ไงครับ มีแปะอยู่
อันนี้ใช่ไหมครับราคานี้สามร้อยอ๋อถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่หนอนก็คือสามร้อยเราสามารถเดินดูป้ายได้เลยว่าเราชอบน้องอะไรเพราะว่าพี่เขาเขียน
ครับสามร้อย
detail ไว้ละเอียดมากๆใช่อันนี้คืออันนี้คืออะไรครับน้องตัวนี้ใช่ไหมครับ
ดูจากลักษณะเขาอ่ะ
อันนี้ห้าเขาสยามครับจะเป็นจะเป็นชื่อใหญ่ของไทย
อ๋ออันนี้ของไทยเหรอครับ มีคำว่าสยาม
ใช่เราก็เลยรู้ว่ามาจากประเทศไทย ถึงแม้ความรู้ด้วงเราจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่เรา
แต่เราเดาสยามได้
ถ่ายว่ามาจากไทย ด้วงคาบุโตะหรือด้วงกวางญี่ปุ่นมีเขาเหมือนซามูไรและเป็นลักษณะของการต่อสู้นิยมเลี้ยงกันมากในประเทศญี่ปุ่น ด้วงกวางห้าเขาน้องเขามีเขาห้าอันเหมือนมงกุฎนักรบลำตัวดำเงาเหมือนใส่ชุดเกราะชอบกินผลไม้หวานๆป้าวันนี้น้องมาจากบ้านเราอุบลราชธานี
เออ
เราขึ้นมากรุงเทพเพื่อซื้อด้วงอุบลพากลับบ้านเกิดคุณบามผมเพิ่งเคยผมก็เห็นเพิ่งเห็น detail เหมือนกันว่าอันเนี้ยน้องมาจากนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะคุณปาล์มพี่เขาใส่ใจในรายละเอียดมากเลยดูดิอันเนี้ยเป็นหนอน
ผมรู้สึกอะไรรู้ไหม
แล้วคือ รู้สึกว่า
ผมรู้สึกว่าผมเดินอยู่ร้านแบบอยู่อยู่ญี่ปุ่นแหละตอนเนี้ย
ใช่ คือมันดูแบบความแบบ
บรรยากาศร้านมันแบบ
มันใช่เลยอ่ะเนาะแล้วพี่คนขายเขาก็มีความเป็นแบบเจแปนมากเลยอ่ะ
<laughs>
เนาะนี่คือน้องคาบุโตะท่านเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์หนอนใช้ระยะเวลาประมาณแปดเดือนเราก็จะได้ตัวโตเต็มวัยแบบนี้เพราะว่าน้องเป็นสตาฟไว้นะทุกคนลักษณะก็คือเห็นจากเขาก็คือรู้เลยว่าเป็นคาบุโตะเพราะมันจะเป็นแบบแง่งๆแบบนี้
เท่เนาะถ้าเราเราได้เรียนน้อ่งตั้งแต่ตรงนี้แล้วน้องกลายเป็นแบบเนี้ย
ใช ใช่เราจะรู้สึกว่าอุ้ยความใฝ่ฝันของเราที่เราไปเอาน้องมาจากญี่ปุ่นนี่น้องก็จะโตมาเป็นแบบนี้นี่ นี่คือเสน่ห์ของการเลี้ยงด้วงก็คือน้องหมดอายุไขแล้วเขาก็จะเอามาสตาฟเป็นแบบนี้ก็คือก็ยังมีค่าตัวนะทุกคนดูดิ
สามพันห้าเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าท็อปก็ยังชอบอยู่ดีนี่บอกสถานที่มาอีกเหมือนกันขนาดไซส์นะทุกคนก็
ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บเป็นสตาฟด้วยเหรอครับ
ถ้าคนเป็นเขาเรียก insect collector ครับเขาจะเก็บ
อืม
เพราะว่าแต่ละไซส์เนี่ยฟอร์มมันไม่เหมือนกัน
อ่า
ครับแล้วก็สปีชีส์เนี้ยสปีชีส์เดียวกันพบที่อินเดียอาจจะพบที่ไทย พบที่อินโดด้วยก็มี
ขอดูพระเอกของงานดีกว่านี่ ด้วงเฮอร์คิวลิส
นี่เป็นราคาเยนเลยนะเฮอร์คิวลิสเหรอ
ใช่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเยน ด้วงเฮอร์คิวลิสเป็นนักกล้ามสายโหดและมาพร้อมกับเขาที่ยาวเหมือนอาวุธสามารถยกน้ำหนักได้มากกว่าตัวเองถึงแปดร้อยห้าสิบเท่า นี่ตัวใหญ่มากทุกคนดูสิอันนี้คือด้วงที่เขานิยมกันใช่ไหมครับ
อันนี้ยอดนิยม
ยอดนิยมในไทยและเทศใช่ไหมครับ
ยอดนิยม
ครับขายดีสุดเฮอร์คิวลิส
ขายดีสุดเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับถ้าเป็นเต็มฟอร์มแบบ
อันนี้ยังไม่ได้วัดเดาว่าร้อยห้าสิบประมาณหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
ร้อย ครับ
ออกมาได้นานหรือยังครับ
น่าจะสองอาทิตย์ครับ
อุ้ยสองสัปดาห์ตัวขนาดนี้เลยแล้วเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนะไอ้ตรงเข่าเขาตรงเนี้ยมันจะมีขนด้วย
สองอาทิตย์
ครับใช่
ใช่ไหมครับ เฮ้ยเราสามารถจับได้ใช่ไหมครับ
จับได้ครับ เริ่มมีกำลังอาจจะแบบเกาะไม่ค่อยปล่อย
โอ้ โห คุณปาล์มตัวใหญ่มากและคุณอย่าเผลอเอานิ้วเข้าไปใส่ไว้กันนะโดนหนีบเลยนะ
เรื่องกับกล้ามปู
ใช่ หุยคุณปาล์มคือสวยมากคือผิวเขามีความแบบเลื่อมๆอ่ะคุณปาล์มดูดิ
เออมีคำถามครับสมมติว่าถ้าเราอยากให้เขาใหญ่เนี่ยคือเขาต้องใหญ่มาตั้งแต่ไซส์หนอนใช่ไหมครับเรามาเลี้ยงให้ใหญ่ตอนหลังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่โตแล้ว
อ๋อไม่โตแล้ว
อ๋อคือถ้าให้ดีก็คือเลี้ยงตั้งแต่ระยะหนอน
ครับ
ให้ให้ดีถ้าระยะหนอนดีโตมาก็จะเป็นด้วงที่ดีแบบตัวตัวใหญ่
ใช่ ก็คือสมมติว่าเรามีไซส์นี้เราอยากให้เขากินเพิ่มเขาไม่โตแล้ว
ใช่
อันนี้เขากี่ปีครับถึงจะออกมาเป็นเป็นด้วง
ถึงจะเป็นด้วงครับ
ตัวนี้น่าจะสองปีครับ
ก็ไม่แปลกนะถ้าจะราคาหลักหมื่นถ้าสองปีเราจะต้องมีความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอสองปี
อันนี้พันธุ์นี้ที่ร้านมีไซส์หนอนไหมครับ
มีเพิ่งออกมาครับ
อ๋อ
ประมาณสามร้อยแปดสิบบาท
ท็อปลองไหมแล้วก็รออีกสองปี
น่าสนใจนะแต่ผมต้องรออีกสองปีเลยนะแต่จริงๆมันก็ท้าทายนะคุณปาผมจะได้เลี้ยงแบบออกมาแบบตัวขนาดนี้เลย อันนี้คืออะไร
อันนี้สามเขาจันทร์ครับอันนี้ด้วงเพาะ
ว้าว โอ้ยสวยมากตัวน้องจะออกสีเขียวๆหน่อยเนาะขอแอบดูราคาหน่อยเพราะว่าน้องตัวใหญ่มากอันนี้น้องราคา สองพันแปดร้อย
สรุปแล้วยังไงอยากได้หนอนหรืออยากเลี้ยงเป็นตัวใหญ่
อยากได้หนอนผมอยากเลี้ยงตั้งแต่หนอนผมจะใช้ระยะเวลาตั้งมั่นผมจะเป็นคนที่เลี้ยงหนอนเลยใช่ไหมเอ้ยผมจะเป็นคนที่เลี้ยงด้วงเลยใช่ไหมผมต้องมีความอะไร
อดทนในการรอคอย
อดทน ใช่ถ้าด้วงเฮอร์คิวลิสกี่ปีนะครับสอง
สองปี
สองปีสองปี
ชิว
สองปีเลยนะ
ๆว้าว
เขาบอกว่าจะดู
ใครชอบสายโหด
ว้าว
ว้าวว้าวอุ้ยใครชอบสายโหด
ก็
ไม่ไหวไม่ไหวเราไม่ชอบสายโหด
พี่เลี้ยงด้วงมาเคยโดนหนีบไหมครับ
เคยครั้งหนึ่ง
มันเจ็บไหมครับ
เจ็บครับแต่ตอนนั้นน่ะคิดว่ามันไม่น่าจะหนีบก็เลยแบบเอานิ้วไปแหย่เล่น
ต้องระมัดระวังนะ ถ้าท็อปอยากเลี้ยงเฮอร์คิวลิสตั้งแต่ระยะหนอนท็อปจะต้องเลี้ยงยังไงครับเราจะต้องแบบเปลี่ยนอาหารให้เขาบ่อยแค่ไหนครับ
เอ่อมันอยู่ที่ระยะหนอนสมมุติว่าระยะที่หนึ่งเราก็เลี้ยงกระปุกสัก
อ๋อ ครับ
อ่าห้าร้อยมิลลิลิตร น่าจะ สามเดือน
ครับผม
ในระหว่างสามเดือนนั้นเราก็อาจจะเดือนที่สองเราอาจจะเปลี่ยนอาหารหนอนสักครั้งหนึ่ง
อ๋
อ๋อเราต้องเปลี่ยนอยู่นะ
อ เอาจริงๆก็คือเหมือนก็ไม่ได้เลี้ยงยากนะก็คือเราเช็คดูอุณหภูมิด้วยนี่นั่นแล้วก็เปลี่ยนอาหารแบบสามเดือนครั้งเดียวเอง
หรือว่าเราสังเกตเราใส่เต็มกระปุก
ครับ
แล้วเหลือครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนเพิ่มได้แล้วโอเคครับผม
ก็เปลี่ยนใช่ครับ อันนี้อาจจะระหว่างไปถึงระยะที่สอง
ครับ
ครับแล้วก็รออีกสามเดือนมันก็น่าจะเป็นระยะที่สามแล้วแล้วแล้วเราก็ค่อยขยายกระปุก
โอเค เพิ่ม
อ๋อเพราะตัวเขาจะใหญ่ขึ้น
อ๋อแบบนี้นี่ ใช่แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้ระยะหนึ่งของน้องเฮอร์คิวลิสจะตัวขนาดไหนมาดูกัน ตัวเท่านี้
ไหนอ่ะ
เท่านี้
นี่เหรอ
ใช่นี่แหละและทุกคนคิดดูว่าตอนที่เขาเป็นด้วงผ่านมาระยะเวลา สองสาม ปีเขาขนาดเนี้ยตัวขนาดเนี้ยจากเท่าเนี้ย แล้วเรื่องความชื้นอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเราเลี้ยงต่ำได้ประมาณสักยี่สิบสามองศา
ครับผม
ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
อ่า
ครับแต่ถ้าแบบเราทำไม่ได้เลี้ยงห้องแอร์ปกติจะได้ประมาณร้อยกรัม
อ๋อ
โอ
อ๋
ครับแล้วถ้า
้
อ
ถ้าอุณหภูมิห้องนะครับสวิง
ครับ
ประมาณเจ็ดสิบกรัมถ้าเป็นเพศผู้ครับ
อ่า
อันนี้สำหรับสายพันธุ์นี้ใช่ไหมครับ
สำหรับเฮอร์คิวลิสครับ
สำหรับเฮอร์คิวลิส
โอ้ ก็เลยเลี้ยงยากไงเห็นว่าเป็นหนอนที่ราคาไม่ได้สูงแต่ว่ากว่าที่เขาจะแบบโตตัวใหญ่จนเป็นแบบ เท่ามืออย่างเงี้ยหลักหมื่นอ่ะคือมันยากลำบากอยู่นะทุกคน และอาหารที่เราเปลี่ยนคืออันไหนครับใช่พวกนี้ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็ได้ แต่ที่นิยมจะเป็นสีแดง ถ้าเลี้ยงเฮอร์คิวลิสอันนี้จะเป็นเหมาะกับกวางไซส์กลางครับ
ครับ
จะตามรูปเลย
อ๋อ ถุงอย่างนี้เลี้ยงเลี้ยงเขาได้จนเขาโตไหมครับหรือว่า
นานไหมครับ
ไม่ไม่ถึงครับ
ไม่
น่าจะประมาณสักสิบสองแพ็ค
ใช้สิบสองถุงยังถึงจะเลี้ยงเขาโตเหรอครับ
เขากินอันนี้
ครับ ใช่
จริงเหรอครับตัวแค่
เขาเขากินอันนี้สิบสองแพ็ค
ตอนแรกผมนึกว่าใช้ถุงเดียวได้จนโตนะกินเยอะมากเหมือนกัน
ไม่กินเยอะมากดูดินี่ไงเห็นไหมระยะหนอนเห็นไหมเขาก็จะแบ่งเป็นไข่เนี่ยแล้วก็โตมากว่าจะเป็นเนี่ยตัวใหญ่เริ่มอ่ะต้องใช้อาหารนี้ทั้งหมดสิบสองแพ็คส่วนถ้าเป็นด้วงครีมอันนี้นี่หนอนเห็นไหมทุกคนเขาจะกินเห็ดซึ่งพี่เขาก็จะเป็นตู้นี่พามาดูตู้ก่อนมันเป็นตู้เพาะเห็ดเลยอ่ะดูดิตู้เพาะเห็ดอ่ะ
ก็กินเห็ดเป็นอาหาร
ใช่เขาเรียกว่าคินชิมันเหมือนเหมือนคล้ายๆหัวเชื้อเห็ดใช่ไหมครับอันนี้
ครับ ใช่
ท็อปจะเอาน้องเฮอร์คิวลิสหนึ่งตัวอีกสองปีเจอกันครับและก็เอาคาบุตะไปอีกหนึ่งปีน้องถึงจะโตขึ้นนี่ตอนแรกคิดว่าจะมาซื้อกล่องทำบ้านให้กับน้องแต่ว่ายังไม่ต้องคิดเลยเพราะอีกหนึ่งปีจนถึงสองปีท็อปถึงจะมาต้องเลือกซื้อบ้านให้น้องตอนนี้คือน้องก็อยู่แค่กระปุกไว้กระปุกไปก่อนเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเลี้ยงเขาเป็นด้วงแล้วอ่ะเราจะไม่รู้เพศแล้วนะ
เรารู้ได้ไหมครับว่าโตมาเขาจะมีเขาเป็นตัวผู้
อันนี้เดาจากน้ำหนัก ถ้าเป็นอันนี้ก็ดูว่าตัวใหญ่นิดนึงครับ
โอ้งั้นท็อปต้องเลือกตัวใหญ่นะ
อ๋อ ตอนแรกไม่ได้คิดเลยนะจนพี่เขาทักบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นตัวเมียก็ไม่เห็นเข่าเลยนะนี่เป็นตัวเล็กๆเลยนะ
สมมตินะคุณท็อปรอเฮอร์คิวลิสมาสองปี
อืม ไม่มีไม่มี
มีฝันว่าน้องจะเขายาวแบบนี้แล้วน้องออกมาเป็นผู้หญิง
ความฝัน ผู้หญิงความฝันต้องหายเลยนะพี่เขาให้คาบุโตะตัวนี้มาด้วยนี่เผื่อว่าตัวนี้จะเป็นผู้ชาย
เพื่อคาบุโตะตัวนี้เป็นผู้หญิง
ใช่จะได้มาเป็นแฟนกันไงนี่ปึ้ง
เพราะพี่เขาบอกว่าตัวนี้มีแวว
ใช่ตัวนี้มีแววว่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าตัวใหญ่อันนี้เป็นน้องผู้หญิงเราจะได้ผสมกันแล้วออกลูกอีกทีนึงไงพามเป็นไซเคิลที่ผมวาดฝันไว้สรุปท็อปวิเคราะห์มาเรียบร้อยท็อปจะเอาเฮอร์คิวลิสกลับไปสองแล้วก็คาบุโตะสองท็อปคิดว่าท็อปคงไม่ดวงกุดขนาดนั้นที่จะได้ตัวผู้หญิงสองเลยนะ
เพราะว่า ไม่พี่เขาดูให้แล้วอันนี้จะข้างบนตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็กตัวเล็ก
ใช่ โอเค อันนี้เฮอร์คิวลิสมาดูกันตัวที่ท็อปเลือกไว้ตัวไหนนะใช่ไหมตรงนี้ไหมนี่อันนี้คือน้องน่าจะเป็นผู้หญิงใช่ปะเดานะอันนี้เดานะส่วนอันนี้ที่เดาว่าจะได้น้องผู้ชายนะทุกคนปึ๊บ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 นี่อู้นี่เห็นไหมขนาดต่างกันเลยส่วนอันนี้คาบุตะนี่นี่ขนาดตัวก็ดูใกล้ๆกันอยู่นะแต่เขาคิดว่านี่พี่เขาบอกว่าคนนี้ใหญ่กว่าน่าจะเป็นผู้ชายอันนี้เป็นผู้หญิงโอเคเราได้ด้วงกลับบ้านเรียบร้อยไม่ใช่ด้วงสิเราได้หนอนด้วงกลับบ้านเรียบร้อยทั้งหมดสี่ตัวเผื่อในการที่เราคุยกันไปแล้วลืมความจำสั้นปะทองนี่
คนนี้ใหญ่กว่านิดนึง โอ้
คู่มือนี่คือเฮอร์คิวลิส
ดีจังเลย
คู่มือการเลี้ยงนี่ส่วนอันนี้คาบุโตะได้น้องกลับบ้านได้น้องกลับบ้านแล้ว
รออีกไม่นาน
ไม่นานตรงไหนไม่นานตรงไหน
แต่ก็ได้ดูน้องโตไงอยากให้อยากเห็นน้องเท่านี้อ่ะ
ใช่ครับจะเก็บพัฒนาการแบบน้องแต่ตัวเล็กๆจนโตปูบเลย
เท่ามือ
ใช่แล้วสุดท้ายน้องก็ออกมาเป็นผู้หญิง
อ้าว
อ้าวก็กลับ